สวัสดีครับวันนี้เราจะมาอัปเดตนะครับ เจ้า แอล เอส ที่ช่างต๋องประกอบนะครับ แต่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เก็บน็อตเลสนะครับใส่เลสรีฟัต คาบูปากสามสิบนะครับ เป็นเคเหลี่ยม ใส่แท่นวางแบต
ตาทำอะไร
อันนี้รอเก็บงานครับ
ตาทำ
หม้อน้ำมีเนียม แอล เอ็ม ครับ แอล เอ็ม เอ็ม ครับ โชคหลังเป็นของแกสซี่นะครับ บำมน ฐานดำ
ลงยูทูบอะไร
ถ่ายเล่นๆครับ
ลงให้พ่อยัง
ตอนนี้จะเป็นของ เวฟร้อยสิบนะครับ แปลงเงานะครับ ดุมหน้าเป็นของเดิมนะครับ เป็นตัวเก่าห้ารู
ไปเมื่อกี้แต่ยังไม่มา
แย่นะ
ไม่ใช่
รอเก็บงานครับ
เดี๋ยวไปเป็นคนแรกแล้วยังไม่ไปมา
ในของโนมิโน ที่ใช้ทั่วไปนะครับ
เปิดร้านไหมครับ อ๋อเปิดใครอยากดัก
ใส่ออฟดันนะครับซ้ายขวานะครับ
ถ้าว่างอยู่ใช่ไหมครับ
เอาไว้ยิงแบตนะครับ
อีกกี่คน
รีฟัต
สิบสิบห้านาที
อ๋อเลยเลยสองคน
สองถึงสามสิบ
แม่เหล็กนี่ก็ต้องเชื่อมนะครับ กันหลุดกัน กระเด็นนะครับ
สามสิบนาทีก่อน
ตัวอุดสองทีก็ อุดหมดนะครับ
ดูเวลาก่อน
เรื่อง ตามมันมีสเก็ตเสื้อเดิมมาให้ไหมเนี่ย
ไปกินเสื้อเห็นตัวเดียว
เป็นเสื้อเดิม
อืม แกนชกเป็นสีทอง วันนี้จะเป็นงานแต่งนะครับ งานมีเนียม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับรอติดตามต่อไปนะครับ เจ้า แอล เอส ตัวนี้นะครับที่ช่างต๋องประกอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆนะครับ อย่าลืมนะครับกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ